สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งชุดนอนนานะครับ แล้วก็ ชุดปั๊มน้ำบาดาล 600 วัตต์ ใช้แผ่น 360 วัตต์โมโนนะครับ 2 แผ่น โดยแบ่งการใช้งานนะครับ ก็คือใช้ชาร์จแบต ไว้เปิดไฟตอนกลางคืนด้วย แล้วก็ใช้ปั๊มน้ำตอนกลางวันนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดนอนนานะครับ ชุดนอนนาก็จะมี แบตเตอรี่ 135 แอมป์ 1 ลูกนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ 1 ตัว อินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถใช้ทีวี พัดลมนะครับ สว่านหินเจียหม้อหุงข้าว ใช้ได้นะครับ ชุด control นะครับ control ก็จะมี charger MPPT 99% นะครับ 1 ตัวนะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดหลอดไฟนะครับ ส่วนในตู้ control นะครับ ก็จะมี กล่องควบคุมปั๊มนะครับ ตัวปั๊ม 600 วัตต์ ท่อน้ำออก 1.25 นะครับ ตอนนี้แดดไม่มีนะครับ แดดไม่มีนะแดดไม่มีนะครับ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ น้ำไหลอยู่ประมาณครึ่งท่อนะครับ ครึ่งท่อ เป็นท่อนิ้ว 2 นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0816075129 นะครับ ขอบคุณครับ